กี่กเม็ดแล้วเนี่ยกี่เม็ดแล้วคะสองสามสีอืมจับเต็มเลย Yeah, El que está

กรุงมเบสานชีเม้นตัคืนนี้จะคิดกินท่านไอขดเรียวคิดเอดินเาไปเพื่อนเป็นอย่างสี่ห้าร้อยเนาพอหมดแล้วเหรอ

Bye-bye.